ลงกระทะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อบ่พังไทยเด้อพังลาวท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ใจดีทุกๆท่านมื้อนี้กับพ่อๆกับช่องแม่ต้าคือเก่าเด้อพี่น้องยามแลงแม่ต้าก็สิได้ อันสอนกุ้งได้ก็สิไปส่งให้อ้ายเนาะทางบ้านนาโมงเพราะว่าอัน ลูกเพิ่นบ่สำบายพี่น้องกับพยาบาลของพ่อไอ้บอยนั่นแหละ ลูกชายเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็บ่ได้หากินหายากเนาะแม่ต้าก็ไปจอบวังค่ำนี่ก็ได้กลับมากลับมาแล้วก็มาสอนกุ้งพี่น้องก็สิไปส่งให้เพิ่น พอได้กินเนาะบ่มีผู้หาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดิ อยู่สามคนพ่อแม่ลูกพันลูกบ่สำบายเนาะก็เผากันพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้หากินหายากแม่ต้าก็มาแล้วก็สอนกุ้งได้พี่น้อง สอนกุ้งได้แล้วก็สิไปส่งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แท็กเสร็จในได้แหละพี่น้องเบิ่งกันไปสอยกันไปพี่น้องเอ้ย อืม กำลังกะเกียมอยู่ตอนนี้สิไปส่งให้อ้ายทางบ้านนาโมงเนาะพี่น้องไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังกะเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยปันกันกินแบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย น้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เอ้ยน้องกัน ไปพี่น้องไปนำกันเจอกันอยู่นาโมงเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายคลิป
พี่น้องเอ้ยมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม
มาถ่ายอันนี้ตีมาหอด
มาเฮือนลุงนะพี่น้องเลยนะ เฮือนพยาบาลของพ่อไอ้บอยเนาะเพิ่นก็เคยได้ไปเบิ่งดูแล แล้วก็มาฮอดเลยเอ้า
อืม
แนวกินว่าซั่น
อืมสบายดีพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
เออ
มาจอเพิ่นวางเพนเพิ่นว่าคือบ่สอนกุ้งมาก้อยแนว
ให้เพิ่นสอนกุ้งมาให้กินบ่ได้ไปได้มาทางใด
แม่น
เผาคนป่วยเผาโบ้
<laughs> เบิ่งได้เนาะ
ป่วย
ป่วยหักป่วยป่วยยืนพี่น้องเอ้ย
อืมป่วยทั้งยืน
ป่วยเออป่วยทางยืนแบบ กะ
อืม
เป็นโรคซึมเศร้าก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย
แบบบ่เมื่อยังเลย
เออป่วยจิต ป่วยจิตแบบคือโรคซึมเศร้าแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นสอนกุ้งมาให้กิน
แม่นทางลุ่มนะป้าคอ
เนาะ
ป้าคอเด้อทางลุ่ม
อืม
อืม
อืมขอบใจขอบใจ
สอนแล้วก็ถือ
เฮ็ดกิน อืม
<laughs> อืมพอได้กิน
บ่ไปบ่ได้ไปได้มาทางใดเผาแต่ผู้นี้เผาแต่ผู้เดียวนี่น่ะ
พอได้หาแม่น เผาลูกชาย
กินหยำก็บ่ได้กิน
อืม
ให้เพิ่นสอนมาให้กินสอนกุ้งมาให้กินเหมือนเพิ่นมาเจาะ
มาเลย แม่นมาเจาะเพิ่นว่าคำเพิ่นว่าคือบ่สอนกุ้งมาแน่ว้ายว่ะ <laughs> ไผชื่อจักว่ะ
กุ้ง ในน้องบ่
เออในน้อง
แม่น
งามเลยเนาะ
เลยนี่นะ
อืม
อืม
สอนสามสิบบาทนี่แหละ
อืมตัวงามๆอืมขอบใจหลายๆเด้อ
อืม เอามาส่งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยแนวกินพี่น้อง
อย่าแม่มันไปชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ไหนร้านทรายกะ เป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง
นกคนในตี้แหละ
สบายดีเด็ดดีมาโทรศัพท์นั่น
นกคนแน่ สบายดีคนแน่ นกคนแน่
อ่าสบายดีพี่น้อง
อืม
เออ
แม่เติมเงินให้ป้าแบ่ก็
หูจักเลยพี่น้อง อ่ะ
อืม
จังมือโอ้ย
โรคซึมเศร้าพี่น้องเอ้ยจิตบ่เที่ยงพี่น้องเอ้ย
อืม
สากแบตนะแม่
ก่อนเติมเงินก่อน
อ่ะ
เติมเงินเนี่ยได้
อืมเติมเงินก่อนค่ะเดี๋ยว
เฮ้ยทำยังได้ปีเนาะ
เงินเบิด
อืมเงินเบิด
ยังเติมเงิน อืม
โอ้ได้กุ้งมาให้ลีเมตี้อ่ะ
อืมเด้นี่
อืม
ได้มาให้ลีนะอย่าเคยกันยังว่าชอนกุ้งมาให้กินแหน่
เมื่อแล้วก็ลงสอน นะ เมื่อแล้วก็ลงสอน
อ่านท่านอ่านเจ้าไทยหน่อยยังเลย
เอ้า
ก็สิปลอดภัย
นอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกชายของ
สำนาน
อ้ายนี่แหละพี่น้องเอ้ยพยาบาลของพ่อไอ้บอยเพิ่นก็
สวัสดีพนักตี้
อ่าสบายดีพี่น้อง
อืม เอากุ้งมาส่งให้เพิ่นพี่น้อง มาวังเว้นนี่แหละก็ มาจอบหลาน
อืม
มาแล้วเพิ่นว่าคือบ่สอนกุ้งมากินแนวสั่นทางพี่นาง
กูสิเติมเงินจังเมื่อ
แม่ตาก็กลับเมื่อแล้วก็ไปสอน ไปสอนมาส่งให้กินพอได้กินแรงเนาะ
โดยโดยเพิ่นสอนกุ้งมาส่งน้อง
อืม
โอ้
สาว
อืม
ดวงดีเว้ยได้เงิน
น้องเอ้ย
แม่น
ได้เงินสองพัน
แม่ตากับน้องของเพิ่น น้องสาว
เอาบ่เห็นได้ยังให้น้องน้องสองเทื่อลบมาเลยได้
แล้วก็
เพิ่มอัน
โอ้ย
เป็นสิบสองพัน
บ่แม่นเสียมาเอาหยังได้อป้า
บ่มีแนวหาย
อืมบ่มีได้ให้พี่น้องเอ้ยแม่นแม่ตาบ่ได้มาเอาหยังดอกพี่น้อง
บ่มียังให้
มาส่งแนวกินให้พี่น้องเอ้ยเผาคนแม่นแหละนี่
บ่ได้กินยังเลย
คนโซโซทางยืนเนาะโซทางจิตพี่น้องจิตบ่เที่ยง
แม่นแหละ
อืม ไปหาหยังก็บ่ได้ไปเด้ป้าบ่ได้
ลำบาก
ไปจะไปทางใดก็ไปลูก
บ่อยากไปก็ไป
ก็อยากออกกำลังแหน่
บัดบ่ฮู้เมื่อบัดฮู้เมื่อก็ฮู้เมื่อ
แม่น อืม บาดหูเมื่อบาดบ่ฮู้เมื่อนะพี่น้องโซทางจิต อ่ะจิตบ่ค่อยเที่ยง บาดนั้นบาดหูเมื่อก็ลุกมานั่งเว้านำอยู่สบายดีพี่น้องอยู่พี่น้องเอ้ย
บัดหัวเมื่อ
เด้ในบาดบ่ฮู้เมื่อก็นอนเฉยอยู่
อีนาง อีนาง
เมื่อก็นอนรับตาเนี่ยนะ
อืม
บัดมื้ออื่นเจ้าจังให้เขาสมัครเน็ตให้เด้อ
นั่นแหละนะบาดบ่ฮู้เมื่อนั่นพี่น้อง
สมัครให้ยังมื้อนี้มันได้เงิน data อยู่คันโทรเขาโทรมาก็โทรได้อยู่แบตเจ้าบ่มี
นอนเฉยอยู่ หากบ่ได้รับได้นี่พี่น้อง ฮะ
อืม
มื้ออื่นแล้ว
ขึ้นไปสาก
บ่ได้รับ
เจ้าจัง
แบตแหน่
อืม
เออเออแม่สิไปอยู่
มื้ออื่นจังสมัคร
นี่วิชา
บ่ได้รับพี่น้อง
อืม
มันได้
แต่ว่าจิตบ่เที่ยงเนี่ย
แม่เด็กเด็กบัญชี
data หกสิบเมก
อืม
รับได้อยู่มื้อนี้นะ
อืม
มื้ออื่นจังสมัครเอา
เลขบัญชีอันก็จะฝากเงินนะอืม
ให้หายเพิ่นเนี่ย
ไปเมื่อไปไปไป
อืม
ถามลุงแบะดูลุงแบะไปหลอกให้อีกชิ้นยาสูบก็ยัง
มันไหนพี่น้อง
คิดให้
บ่
ซึม
ได้กินภาษา
เปิด
เขาบ่ได้เปิดได้
ปิดว่าซั่น
ปิดแม่นฮะ
เขาปิดห้าง มื้ออื่นพุ
ให้กินก่อนเฮ้ย
เป็นซึมเศร้าพี่น้องเอ้ยอีบาปอีตน
อืม
จักสิเฮ็ดแนวใด อาจบ่เป็นก็บ่เป็นพี่น้อง
อืม
คือคนเราธรรมดา ถ้าเป็นก็บ่รู้เมื่อ
โอ้เมื่อยัง
อืมบ่รู้เมื่อหยัง เป็นเงาๆซึมๆ
ปลาเม็ดนะคะ ปลาเม็ดจะมาแม่เอาไปสากให้
ป้องไว้ให้แม่ไปสากให้
ถุงเมียนน้ำ
ป้องไว้ให้แล้ว ซึมเศร้าพี่น้องเอ้ย
แม่ยังเจอเขา
ป้าซะก่อนกว่าภาษาข้าวเดียวกับเป็นระยะ
มาสามา อืมสากให้
ได้อยู่ตนพี่น้อง
อืม
ช่วยบ่ได้เนาะอือ
เฮ็ดแม่ทอด ที่เหยียบเลยนะนี่ก็ได้
เอาคุณไปใส่ไพ่เลย
แล้วนี่แล้วไปจักจับแต่จับเรือได้
นี่ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นทำเลย
เตี๋ยวเอ้ย
อืม
แล้วเห็นไม่เตี้ยโอ้ไม่เตี้ยมากแล้วขับเลยนะเอา
อืม อันขึ้นมาแต่สอนแล้วก็มาล้างล้างแล้วก็เอาขึ้นมาให้แล้วได้นี่
อืม
มันก็เอามาแล้ว
ผมมาขอบใจหลายๆ
อืมมาไปสอนกับลูกสาว
เออ จักบาทนี่นะ
ฮะ ฮะ
สนจักบาท
นี่นะสามสิบบาทนั่นแหละ
อืม
อ่ะ
โอ้ได้ปักลายบ้านนี่
เออได้ได้
ไปสากแบตนั้น
โอ้สิไปแล้ว
เพราะว่า มันนั่น
แม่สิไปแล้ว
มีอยู่ได้ มันหาเฮามันบ่ได้ค่อยมีผู้สอน
บอก
เออ มันสอนขึ้นมากับ มันกินอยู่เรื่อยเนาะ
แมน
อือ หากหางเฮาบ่ได้เอาไว้ได้เนี่ยมันบ่มีผู้กินถามว่าบ่กินบ่สู้ไปก็ฮือ
ใต้ไผ่เลยเด้อ
ไปลุงบ่ทราบว่ะ
ไปไพ่ดอกได้
หาว่าเอ้อน้องมา
เปิด
งามเนาะ
เจาะมาดูก็พอได้
เปิดอยู่ลางขึ้นเงินเปิดจะใช้ค่ะ
กินว่ะ
ดอกสนทั้งนั้น
ลุงกำลังเลือกพี่น้องเอ้ย
เปิดดอกทั้งแม่บอกคนเนี่ย
แม่ตาก็ไปสอนก็บ่ได้เลือก
สนทั้งนั้นแล้ว
เพราะว่า
มัน
มันค่ำพี่น้องเอ้ย
มันก็มีสวิตช์เปิดอยู่นะลี่ ในกระดานมันน่ะแหละ เบิ่งเบิ่ง
มันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้เลือกให้เพิ่นพี่น้อง
ด้านตัวนี้แหละเบิ่ง
มีแต่ตักเอาตักเอาให้เพิ่นมาเลือกเองว่าซั่น
เออ ดอกนอกของ
กุ้งก็งามงามพี่น้องเอ้ย
ปิดแต่ดอกนอก
อ่ะ
นี่ดอกนอก
เข้าบ่จักเลย
ยากลูกพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาอยู่หากินอยู่สามคนพ่อแม่ลูกจักสิหาหยังสิไปหาหยังเผากัน มีแต่นั่งกับนอนลูกชายกะ
เออนั่งกับนอน
อือ
อ่ะลำบากแล้วยามนี้มา
ลำบากหลาย เพิ่นแฮ่งสิลงเวียกหน้าเวียกแหละสิลงดำโลกะอันหวานกะดำนาเพิ่นแฮ่งยากลูกเนาะ
อืม
อือมันสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่แนวนี้
ยังว่านี่
อือ
บ่ได้ไปห้องไปหาหยังพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปหาหยัง
กุ้งคืองามแต่ไม่มีขี้เหงื่อ
มีแต่ผู้นั้นผู้นี้เอามาให้กินจังได้กิน
อือ
น้ำไม่มีขี้เหงื่อ
อือเฮาเฮาบ่ทันได้เลือกได้อั่น
ฉันอยากงานแท้ขนาด
อ้าว
ก็มีอยู่บ่หลาย มันได้เลือก
มาทาน
สอนแล้วก็สวนเอาเลย
อืม
<laughs> สอนแล้วก็สวนเอาเลย
ทานไทยก่อน
อือ
งามดีบ่มีขี้เหงื่อ ปันว่าเมื่อคำเลย
ปล่อยเอาไปที่
ดูมันอยู่ยังบ่ได้ว่าเลยคำมือ
เอาเห็ดกินสักก่อนดิสักก่อนนี่
โอ๊ย ไง
อือ
กินมันสักก่อนจังเมื่อ
เฮ็ดจัง
เฮ็ดกินแล้วก็แบ่งกันน่ะ
กิน โลด
อือ
เอากินรถอยู่ให้เห็ดสักก่อน
ในใช่ใช่อันนั้นอันต้นอันนั้นเจ้าแบ่งให้เล็กน้อยเมื่อแล้ว
นี่ เห็ด
เทื่อมงง
เข็ม
อืม
แกงเห็ดเข็ม
อืม
ใจแท้เอาเห็ดที่ใด
โอ้ยเอาไปหากินผักเสริมไปสิ
ผักถั่ว โอ้ยเก็บหอมอีกก่อน
อืมเก็บหอมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องสาวก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
คันบ่ซอยก็บ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม สิเอาถ่านใส่ไผ่เกียม
กินแล้วแต่คุกกันนี่แหละ
ก้อยแล้วก็สิคั่วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม แม่ต้าก็บ่ฮู้ว่าร้านเป็นดอกเพราะว่า บ้านก็อยู่ใกล้กันเติบเนาะ แม่น้องเทนว่าอันทะโบอัน บ่สำบายเลยได้เพราะว่าอ้าวว่ะ มาแต่หาหน่อไม้ก็แกล้งให้เขาก็บ่ได้กินนำเขา บ่ได้กินนำลูกวิ่งเลย อืม เอากินแล้วเด้อว่าไปก่อนไปเวียกก่อนว่า
เอากินเซ็ต
อืม เกลี้ยง
เหลือแต่หมอแล้วจ้ะ
มันหลายคนป้า
อืม
ซองกระโตกเฮียงกัน
ผู้นั้นผู้นี้เอาใหายจังได้กินผู้นั้นผู้นี้บ่เอาใหายก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย
อืม เพราะมันหลายคนเนาะ
มันบ่หลายคน
ไผสิหา
ไปผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง
อืม พาไปก็บ่ได้
บ่ได้ พาไปก็บ่ได้
อืม
แต่ลงไปผูกงัวนี่ก็ยังหาเขา แน่ลงไปผูกงัวก็ดี
แม่น มันก็อยู่สามพ่อลูกพี่น้องเอ้ย ฮะลูกชายก็นอนอีกแหละ เมื่อนั่งแล้วก็นอนพี่น้อง
นอนเท่านั้นแหละ
อืม สองอย่าง เมื่อยนั่งแล้วก็นอน เมื่อยนอนลุกมานั่งพี่น้อง โอ้ย อีดูต้นหลายพี่น้องเอ้ยจักสิอะไร ซอยก็ซอยบ่ได้พี่น้องซอยเป็นน่ะ ซอยเบิ่งซอยแย่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด เป็นโรคซึมเศร้าทางจิตพี่น้องเอ้ย จิตบ่เที่ยง ฮู้เมื่อเป็นบางบางครั้งพี่น้องแต่บางครั้งก็บ่ฮู้เมื่อ แต่บางครั้งก็ฮู้เมื่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮ็ดได้ได้ได้ เฮ็ดเฮ็ด แจ้งบ่ไม่แจ้ง
นอนนิ่ง
แจ้งบ่
แจ้งอยู่
แจ้งบ่
แจ้งอยู่
เปิดไพ่บ่ เปิดโลดเปิดโลด เปิดเนาะ
ไปแล้ว นอนนิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบางนี่
นอนนี่แต่แบบนั้นได้นอนน่ะ
อืม
ติงบ่นิ่ง
ติงบ่นิ่ง จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง แม่ต้าซอยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ซอยได้แต่ดูแลพี่น้องเบิ่งแยงกัน แต่ว่า ซอย เจ็บซอยเป็นมันซอยกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย อือจักสิเฮ็ดแนวใด กันแนวใดก็ขอให้หายไวๆเนาะพี่น้อง ขอให้ลูกกินข้าวกินน้ำแล้ว ให้หายไวๆ อือ แม่ต้าก็ แต่เว้นก็ได้มาจอบเลยพี่น้องมาแล้วก็ ค่ำแน่แล้วกลับเมือ กลับเมือสอนกุ้งมาส่งพี่น้องเอ้ย ให้ทางป้าทางลุงเพิ่นนี่แหละ เพราะว่าบ่มีคนหา ซอยกันไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันไปจักสิแนวใด
จักไร
อืม
พี่น้องเอ้ยมีแต่นั่งเบิ่งกันซื่อๆแหละ
นั่งเผา แบบว่าบ่ได้ไข้บ่ได้อั่น บ่ได้เจ็บนะไสพี่น้อง
อืมแบบขึ้นไปเลย
แต่ว่าจิต จิตบ่เที่ยง ซึม ซึมเศร้าทางจิตพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดแหละ แล้วพี่น้องมานี่ก็แม่ต้าก็ค่ำแล้วพี่น้องก็สิได้กลับเมือเนาะก็ขอลาคลิปนี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีบ่สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงจ้า